Car2Day Update Camry Gen ที่ 9 เตรียมที่จะเปิดตัวช่วงเดือนตุลาที่ประเทศไทยแน่นอน ภายนอกชุดกระจังหน้า glitter ขอบใหญ่ปีกซ้ายขวาดีไซน์เอกลักษณ์ของค่ายสามห่วง สอดรับกับชุดไฟหน้าและ daytime แบบ LED รูปเลข 7 กันชนหน้าออกแบบให้มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่และช่องเว้นมุมกันชนซ้ายขวาแบบสปอร์ต ไฟท้าย LED ดีไซน์เรียวรูปตัว C พร้อมคิ้วกรอบป้ายทะเบียนสีเดียวกับตัวรถติดตัวอักษร Camry มีโลโก้ HEV กับ AWD กันชนหลังออกแบบให้มีความสปอร์ตและด้านข้างเล่นระดับอย่างดูดี และมีลิ้นสปอยเลอร์ในตัวล้ออัลลอยขนาด 18 และ 19 นิ้วขนาดใหญ่ ภายในหรูขึ้นตั้งแต่ชุดคอนโซลหน้าดีไซน์เป็นหนึ่งเดียว ทั้งชุดมาตรวัดดิจิตอลขนาด 7 นิ้วกับ 12.3 นิ้ว จอทัชสกรีนขนาดใหญ่กลับมาวางตำแหน่งแบบไม่ลอยตัวแล้ว ขนาด 8 กับ 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มี HUD ขนาด 10 นิ้วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านทรงเดียวกับคราว เบาะนั่งหุ้มหนังวัสดุกึ่งหนังแท้ มีระบบอุ่นสำหรับเบาะคู่หน้า ติดตั้งหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่ ขุมพลังสเปคไทยเป็นขนาด 2.5 ลิตร เบนซิน Full Hybrid Dynamic Force Engine Hybrid VVT-iE ให้กำลังถึง 186 แรงม้า แรงบิด 221 นิวตัน ทำงานร่วมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังรวมถึง 228 แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ยังไม่เผยเรื่องขนาดความจุ จับคู่เกียร์ออโต้ eCVT พร้อม Sequential Shift ส่วนเบนซินล้วนอย่าง Dynamic Force Engine ขนาด 2.5 ลิตร คงอยู่ต่อไปหรือไม่ คงต้องดูตอนเปิดตัว ตุลาคมนี้พบกันแน่นอนกับ Toyota Camry Gen ที่ 9